เสือเกือแล้วกนล้างนี่ๆล้างขั้นหล,ยลายน้ำเลยแหละที่เราล้างเสืเกือเนาะก,ก็คือหนึ่งค่ะเสื้อสองมาแบบดับกินขาวเนาะให้ปากมันสะอาดแลวกะไล่เอาพวกบรรดาขี้ๆฮะมันออกไปเนาะั้นหากว่ามีขี้ผสมไปน้ำมันจะขมจ้าสีดายอยูไ่ได้ไไดบางโตก็มีไข่เลยเอ้อวะบีบอกละ ต้องเห็ดมือเนยน้อยมืออ่นอนน้อยมาสัก้องเห็ดมืออ่นอ,อนๆเนาะทูทูทูททออกเก็ดมันออกพร้อมเพราะว่าป่านนี้นก็จะมีเก็ดแต่ว่าเก็ดมันจะออกง่ายอยู่ดอกอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยทุกคนเดยเห็ดพิษเห็ดถืกหรือว่ามีสูตรใดดีๆแ,แนะนำน้องมาได้เนาะสำหรับเซฟตัวจริงเนาะเสว่าทางบ้านนี่ไอ้ไอ้สคกูขขนน้สกคนนี่ต้องเป็นระดับเซฟแล้วเนาะแนะนำน้องมาได้เลยอันนี้ก็เป็นมือใหม่เนาะเฮียนเห็ด มาอยู่พี่กับอันเนบบี่ยได้ร้องก็ได้ร้องอันนบบี้ยได้เห็นก็ได้เห็นกะตื่นตาตื่นใจดีทุกคนเนาะสิอีกน้ำสองน้ำสี่น้ำผ่านน้ำกัน <c oughs> ขั้นตอนนี้กัจะอยากดุนเนี่จังหน่อยเนาะเดี๋ยวจังหน่อยล่างแล้วเราเจอกันเด้อ A later few moments later. ตอนนี้น้องก็ล่างไปทีครับพ่อแล้วเนาะนี่เซ็กจะเล็กๆหน่อยเนาะแต่ว่าน้องซีโบมันคนเฮ็ดอย่างน้อเดี๋ยวน้องซิให้สิ่งเฮฮาเพิ่นพาเฮ็ดเนาะนี่เพิ่นเป็นเชฟประจำเมืองท่าแขกเลยเด้ออาหารบ้านอีสานลาวๆสนิทบอกมาเพิ่นจัดถึงเวทเนาะ อนนี้เนาะเขาแกะไม่เกี่ยมเครื่องเ,เป็นชิ้นเทียมห้อยแล้วเนาะน,นี่ก็จะมีครบเลยแหละมีปลาที่ว่าล่างแล้วแล้วก็มีหัวบัวมะนาวแล้วก็บหอมลาบเนาะแล้วก็บผักอันนี้เนที่จริงอ่ะอยากใส่เป็นประเภทดิอยู่เนาะแต่แบบหลังบ้านกับเมื่อไรที่สำคัญมันขาดตลาดน้ำพราะว่ายังเพราะว่าโควิดตลาดปิดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ ว่าคนไปเท่อแล้วนึกว่าเ้ยเนาะมันหาซื้อ่างนะมันยากเนี่ยนะแล้วืันนี้กัได้เซฟสิ่งเนาะเบิรงกักพากันเปื้อนขั้นเป็นมงกุฎและคือสิีเป็นแบบ้คุณได้รับตำแหน่งเป็นปเนี่ยครึ่งหน่ยอ,นยอยกันใหญ่พาดเลยกินโตัวใหญ่ยังจิงแซวอ,อยู่บนน้ำลงไปซวน มาไอ้ขอเป็นคนเห็ดยาบอสิ่งเป็นคนบอกเติมไอ้ก็อยากเห็นเห็ดไปสินะมีผสมกุ้งโบคนมีจัดไปบีบมะนาวใส่ให้มันหมากวันข่าวลงตายแล้วกันอ่ะนีให้ชิมมอให้เจ้าคันพร้อมอาโบคนอาวะคันอ่ะวะบ้อลกบีบอีกบีบบีบเสร็จแล้วเป็นอย่างเขาจัทาน้ขให้มัน อ่อนอะไรครับมันมาน้าซีมันหั่นมันข้าวนินบีบกับเบ็กกับปัารู้นด้ยังไงมันเนาเอ๊ะเสียมันจะเสียมเอ๊ะตัวนีกตัวนู้นน่ะเขาใส่หลายเนาะต้องแบบออกเปรี้ยวเลยมัดิแม่ส่วนด้านหลังที่ว่าตับปอกปอกปอกเนาะก็คือปลาปลาที่ว่าได้มาเนาะส่วนหนึ่งกับแบงเห็ดมุกหม้อเนาะหรือว่าเห็ดมุกก็แล้แต่ว่าใส่หม้อเอิ้ญมุกหม้อ โอเาตัวลหยครับอะโนนิชิมใส่ทั้งเปลือกเลยมันไปนกำกันมันจึงลายๆเอ้าครับอ่ะขอนาตใส่ฝ่ามือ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 ่นแหงแล้วมันบมีการบ่านน้องบ่ยายมันมุนนะผ่นแหงบแหละโอเคให้มันมุนครับโอ้ย่าแหละมุนแบบมุนแหละมุนลายลยโายมันมันบ่เป็นหุ่เป็นสรงกันใช่ไหม มันจะโมเข่งโคมันจึงบมได้นำแตกตุ๊ตตุ๊ตตุ๊ตใช่ไหอ๋อต้องกินแบบซัดสินจะแซ่บเป็นบ่คิดว่าสิกินแบบสไตล์กุ้งเต้นสน็อกกินแบบหันผันใช่ไหมโอ้ฉันบิดคิดว่ามากะฉีดเป็ร้านน้นนึงผมต้องเด็ดหัวเด็ดทางนะมันยังลอยอยู่นะเจียวลอยลงเลยแบบนั้นเลยเอ่อแบบสักจะได้เป็นบ่ได้แต่ไม่มีใครกินหรอเออชน อันนั้นเป็นส่วนน้อยเนาะขั้นว่าโบแม็นเท้แลวเราจัดกระซิบบกินต๊ะเมนูโคโตโคเนยเทพทางบาเราก็จัดชิ้นได้เลต้องมีเร้าขาวเอาไว้แบบกลอกนั่นเนาะอันนี้ชิลล์ร้องก็เร้าขาวบ้างอ่ะเฮ้ยมีหรอแต่วัดมันต้องคู่อ่ะนะแบบอาหารแบบพื้นบ้านอาหารชนนบุรมันต้องคู่กันครับมีลาปอกมีลาบมีก้อยก็ต้องเป็นยังมีเร้าขาวโอ้ไม่ก็เป็ลเดินธรรมดาน้ำปลักนะ กลางยามาสมันเป็นยังใครรู้กางน้อยเนาะอ่ะพอแล้วแหดดี่บอกสิงโอเคพอแล้วก็เอาบีบน้ำเนาะเอาบีบขันขึ้นมาอืมมีบอกแล้วกลับไปจานเอาน้ำมันเลยได้บ่กเอาเอาน้ำมาันอะไรนี่เอาป่ะปวดอยู่ไหนดีอุดาหอุดาเนาะอันนี้ก็เป็นเมนูสวรรค์ อีสานบ้านานาเนาะบเล็กกินงาน่ายเด้อทุกคนเด้อต้องได้เป็ดตึกกระดุมเอาสดๆใหม่ๆมเพื่อนว่าเฮ็ดกินเลยขณะาาว่าซื้อตัวตายมากินแล้วนี่กะโบอยากคักประเด็เนาะต้องเมนแบบสดๆใหม่ๆแบบนี้เดีย๋ยวถ้าเบิ่งของน้องนางอีกพยายามเติมมูลว้า,วาโอ้ยเบิ่งคลิปนี้แล้วแหละไปเบิ่งคลิปของน้องนางต่อเนาะหรือว่าเบิ่งคลิปของผู้ใดเห็นคลิปของน้องน,องนางแล้วกลับมาเบิ่งคลิปนี้<อ>ต่อมันจะต่อเนื่องกันเนาะอันนี้ว่าแม่กับเจ้าเป็นเฮ็ดส้มป่าน้อยกันแม่อันนี้บอก เพราะว่าเพราะว่าสีเพราะว่าเออเพราะว่าสมันอยากคุ้นๆแหละเดี๋ยวนี้นะส่งปลอเันเซบันาันเช่อย่างอนั้นเสีป่รมลันาแลมันจงสมนเาโอเคจำเพเ็ดมัดกงำดกัเอาจำจยไหมเสียเสียอย่างวะ ปลาปลาปลาสุดเด็ดเติมมันลงไปเห็ดปนสีใสย้อนมาต้องใส่ปลาเด็กไม่ขาดบุไรี่แล้วรับก๋อยโซ่เส่อาหารเรานะเอาน้ำคั้นปลาที่เาบิดมนาวใส่แล้วเขาคั้นปลาแล้วก็เอาปลาเด็กมาลงใส่แบบสตล์ุูงเลยนะ มุดเด็กสิเปิดซองเปิดละเปิดละซสองติดตามเด้วย่องเฮาห้าถ้าแค่มันมูลนิธติดตามนะติด <c ười> ตามให้เลยครับใจล่งหน้าเลยเจลงหน้าครับสำหรับแสนสับนะครับขอบคุณไว้ก่อนเลยเนาะขอบคุณไว้ก่อนติดตามเซฟสิ่งได้เลยทุกคนเด้อเจ้าหน่าที่เพื่อพิดอาหารบ้านบ,บ้านสก,กินแต่ว่าตอนนี้หยิบโซมาอยู่งซ่องน้องคุณตศรก่อนนะ แจ็คน้องนางแจ็คน้องพุทธสวนยืมตัวจา้างค่ะจ้างธรรมดานี่ค่ะจ้างค่าจา้างกระปิอาหารการกินนะฮะพว่ม,มีค่าตัวให้มาใส่ผงซูตกันใส่ลายกระเซ็บลายใส่ลายกระเซ็บหน่อย,อยปุงไปแจ็คเล็กหน่อยโอ,โอ้โหพอทำนี้พอ คนให้เข้ากันมาเอาเพชรมาจีเอาดิไปอ้ออ้ออ่อบอกเอาจึงซอยเด็ดเด็ดหางเนาะไปเอาเพชรไปจีกันยังไงนะถั่วอ๋ออันนนฮอนฟุดฟุดฟุดเราจึงเอาขึ้นไราก็ไปโฮ้ยใส่ไะ เผ็ดมาเมื่อกี้นี่มันหน่อยโคตร่านบอเพชรข้าบอมีเอาเผ็ดดิบเด้เสริมตัวนี้เข้าไปแต่ก่อนเอ้ยนี่เราเพชรผงน้ำเลยนี่บอมันเป็นบอหอมให้เขาจี้เอาได้จี่ไปต่มใส่โอ้ยแซ่บเลยนะเจิยวต่อทานอีกพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยขันมีท่านให้ใส่ท่านจี้เอาใส่เตาแก๊สเราใส่เตาแก๊สมันสีบอหอมมันต้องมีรู กินอายของพื้นหลังก็เป็นผ่านไฟครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับการเฮ็ดอาหารอีกอย่างนึงเนาะสังเกตได้คือเอาเฮ็ดคั่วเฮ็ดแกงเฮ็ดเอออย่างกระยาเนะ<อ>าะขนาดว่าแบบใส่เตาถ่านนี่ยมันสิรู้สึกว่าแบบละมุนคล้ายๆคือหนึ่งเข้าเนี่ยแต่ขนาดว่าเป็นหนึ่งเตาแก๊สเนี่ยมันกับโบขากันเนาะคือใส่เตาถ่านาเตาฟืนสริงๆแบบเกอคือแบบนุ่มๆละมุนดีมัน ันใส่แก๊สแบบแก๊สมันออกลระมันจะขิวไปใส่เลยอันนี้มันเป็นกลิ่นไหมเนี่ยมันทำอะบ้กธรรมชาตรสิเนาะผ่านบานาบบแปลกเลยที่คนสมัยตะกี้เพื่อนอายุยืนเนาะเพื่อนกินอยู่กับแบบของธรรมชาตรที่แบบปลอดสารพิษอย่างแบบนี้อยู่มีเคมีเดี๋ยวนี้เดมีแต่เคมีนอกจากดีอย่างหนึ่ง ภาษากรอนลดหน่อยไว้มันดีบนใดใส่เคมีแบบใดอือช่วงมันสะไปปฏิสนธิกันนี่นะปฏิกิริยากันเวยปฏิสนธิปฏิกิริยาปฏิกิริยากันเลยอ่าผสมผสานปฏิกิริยาเออมาตอนนี้กะใส่อ้อเรียบร้อยแล้วกะจีแบบเสรกะจีเรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จจะไหนต่อวันนี้เสร็จสี่ใช่ไหมเอาลงซามใหญ่นะมันจึะโค่นได้ ดำมะเขือไอซูไปหายใจอมันเลยเป็นยังคิ้วไอจ้าถ้าพี่เก่าซิบุกหายใจใส่ดอกแต่ว่าวอามาแล้วก็คุชุว่าอยากดมเข้าไปทันทีอันนี้ก็เป็นมะเขือจี๋ใหม่ๆเนาะหอมๆพิกๆได้เลยไอซวใหม่ๆสุดๆเลยหายเอาขึ้นมาจากหนองข้างหลังบ้านห้วยที่น้ำไหลมาจากทุ่งนา โอ้สขนาดนีสมัยยังบ้าวตักกินอยู่นั่นแหละตักกินเลยโจลุงไปเอาน้ำเข้าปากกินเลยยังบ้าวมันสังเกมงงมือเรียนตัดตึ๊ดไดกผมันกินาปกเลยตึ๊ดได้โอ้แข่งวยแล้วครับท่านโอ้ยมเริ่อเริ่ใส่เยอะสงการผมสังกับผมแม่บ้า กอยัส้เนาะพน่าใส่แหละก็ยังเต็มบ่ให้ิมจักส้มแล้วตำแหลกมาเลยตำมันมากตำแหลกเลย,เลยคนสบานั่นแบบรูไมอย่างไรทำน,นี่ง่ายๆเนาะ นัวปลาแดอะไรกัแล้วแหละมนาวอาหารบ้านเาเฮ็ดเฮ็ดง่ายกินง่ายแต่เป็นนัวคับปลาแดกมันาวเลวกัเบิร์ตผเพรผงใส่แลวกันแล้วกระยพักหอมเอใส่ไปมักก็ใส่แล้วขวดขวใขวดดนะได้สมนีอ่าโอเคนะขั้นตออใส่มักพรมักพริกพริกนะพริกลาว อขั้ว่าขั้ว่าเป็นมัเพิ่ดิฟก็นสิเป็นการดีเนาะแต่อันนี้เนื่องจากสภาพโควิดพักกับหาซื้อง่ายหาซื้อได้เดี๋ยวเอาชิมก่อนนะแล้วจิ้มใครแซ่บแซ่บระพี่น้องเลยแซ่บแซ่บระพี่น้องอืมตกกินมาละชิมก่อนไม่รู้เปล่าอะไรหน่อยกันนะ to nhảy cứ đâm Cho một đi Ok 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 oh, ok ok <coughs> <laughs> ไส้ยังจบไปบ <refin> it ้านนี้ข้าวคั uh ่ว huh. ข uh ้าวคั่วอันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วเนาะชื่อว่าข้าวคั่วทิชก้อยป่าเหมือนเนาะก็เป็นข้าวคั่วที่แบบคั่วใหม่ๆเนาะคั่วเองเพื่อจะได้เห็นมันแบบหอมๆเนาะสิ่งเนาะหาเสื้ออีกกระดาษนี่งกับเจ้าบอหอมทอข้าวคั่วเดือบเร่ยหนึ่งนึงนะอ่ะใส่ข้าวคั่วแา้วโเลยนะ ยานใส่ลายพุเนาะ่าน,นจะของใส่ลายพุทใส่ลายมัน,น,มนสีแแขนม,น,มนมันสีบัวเชแขนหลายเงบุคคลเีบอกรเอาใส่แถวนี้มันยังกลินแบคทีเรียนะมันจะแขนมันบุคคลกินหอมข้าวคั่วนี่นี่นะขอรักจีบบนจักร ไปห่อเข้าไปเอาหหายออกมาอะไรยังบริลลาเอาล้างไปแล้วแต่ว่ามัดอยากไา้ชื่อสิลแล้วมันบ่อไนบ่อนี่กับเตรียมัใช้พักปล้วบผูหอยวาบริถายับอบอ อให้น้องคุณโนไปเอาหอบยจะไยรบม้เป็นยังไนาทีแล้วเดี๋ยวเตรีมคนแล้วบเติบเสิร์ฟอะไรบค้บไม่ไแล้วเนี่ยทำไรกินเพิ่มเิ่มที่าเลยมันยากแกุกคนมาแบบนี้เลยนะในีเรอคหแบบนีรนกับเป็นเมนูที่แบบ เมนูสวรรค์เนาะทุกคนจ้าหากินยากดีเนาะก็ฝากถึงพี่น้โนซูโคนนะภัยที่แบบมักและก็ภัยที่แบบบริกินดนเนาะมื้นอนิโนกะสิมาเป็นตัวแทนกินแทนเนาะกินแทนอ่ะอันนี้เขาเริ่มหอมลา,าบเนาะหอมลาบเรียว่าภ<ล>าษาไทยเร<ล>ีวยกว่าส,นนสารเณรสารเณรคลนโคลนมนุษย์เนาะมนุษย์ป้าไปจะแ,แซ่บนาะทุกคนพักสื่บเป็นยังสารเณร เเดี๋ยวเห็นแบบคำหญ่ได้ป่ะเสร็จแล้วมาเก็บเลยนะมะเขืออยู่ไใชมะเขืออ่ามะเขือป่ะเนี่ยเรีย,ย,ยบร้อยเนาะเหลือแต่ผักกินกับและะ้วก็เตรียมเสิร์ฟซิมกันผ้าห่ม<อ>ไปผักกินกับเฮาวสกินกับาบยังกาสกินกับมะเขือและะ้วก็มะเขืออยู่ไใชใบมะยมบนหมดแล้วไม่ต้องมะเขือเขาก็ได้ ใบอ่อนเนาะใบอ่อนอันนี้ก็ใบอ่อนมายงสีไปเด็ดมาเมื่อกี้ซิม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 ใส่ผักมื้งหมดล้างก็ได้เพราะว่าฝนตกบัดมือแล้วมาเอาแบบนี้เราจะชีแบบความใหญ่หมดเลยทุกคนเรียบร้อักก่อนพักก่อนมามาโอเคเดี๋ยวเก็บผักให้เก็บพักให้เชฟอ่ะประมาณนี้เนาะ ปันควยปันงัวกิงห์งานน้อพี่น้องเศษแห้งเศบแห้งไปพี่น้องสุขสุขคุ้นจ้าคุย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 สิทธิ์เองตึ๊บเองกับมือล่างเองกับมืออ๋อตกเศษขนาดกินปลาสดๆใหม่ๆเนาะเฮ็ดเองซิมเองกินด้วยจ้า ผมบอกเลยเลยครับผู้ใดเป็นกระเพาะและห้ามกินเด้อเป็นยังคือว่าจังซร์เนี่ยแล้วใส่ขาชั้นเพชรแซ่บอร่อยสมจิตจานแหงมากกว่าสมเพชรมันจียวหมูข้าวกัดกินทุกตอนป่ามันเป็นแบบนุ่มๆดีเนาะแตกตุ๊กๆหวานๆเออนุ่มหวานเราลองดูหวานเสียพ่อเราจะแก้วว่องเขาสิ้นให้ดูไหมถ้าจะสมุดไปเคือบราไเห็นอะไนี่ใช่ปะไป วันนี้เดี๋ยวชิปไปให้ดีใจหมดคือค่ทำไมบ้าเซบๆนะพี่นอนะอ้องนะไปเห็นแล้เวเขาจะไปแจกคนซิมกับ๋อซิม,มหมดเลย ตักเอาเลยตักไหม่ตักลายค่น่อยพูดตักหม่ไปได้ไปเด้โอ้เียหนึ่ยขาเาขาเนาลืมได้จังไหนวะเราขอเดี๋ยวจางไหนต้องมีตอมาบ้ม่เป็นกระเพาะยู่อ่อยู่ไหนอยู่อหอยู่คุณนิพานน้องพยายปิดกระเพาะอ่านะานะไม่เสียน้้ำใจอือแท เป็นอะไรนกเหนือเข้ามาเสียบเป็นอะไรรู้ซะมันออกแบบใหญ่ันพผู้ผมมักกินพิษแล้วไม่ยอมพิษไปหายาแก้กระเพาะไว้เลยเหมือนกันไม่เลยต้องไปเตี่ยมมาสิงมาสะนะเตี่ยมกระเทือมมานั้น มันอร่อยแบบนี้เนาะอ้อทุกคนกินก็นได้กินขอฝากทุกคนไปเด้อค่ะความมักเนาะกต่มากินน้ำกันได้เนาะหรือว่าอยากให้น้องเฮ็ดคลิปบยังก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครบหมดทุกอย่างเนะาะขาดอย่างเดียวเราขาว <c oughs> อันน้องมณีก็พามาย้อนอยุคแล้วทุกคนเนาะคืนไปต่อสมัย,ยเป็นบ่าวเนาะโอ้ยเห็นอาหารอีสานแบบที่เรากินทอดเมืองลาวเกันมาแล้ว ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วได้ทุกคนเนี่ยวันนี้เด้อเดี๋ยวสิพ้ากันเหตุกินตอกจากเล็กยั่อยเพราะวันนี้มึงมีแนวกินเข่าแล้วเนาะเออป่าห้ามกับจักบูมเป็นใหม่ละตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเข้าใจทุกคนที่ว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์กดสมัครสมาชิกนาะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเด้อเดี๋ยวน้องสิฟ้าเพิ่ใจให้งามๆไปด้อขอขอบใจบ๊ายบาย